อันนี้น้องอะไรนะ
น้องอะไร
น้องชื่ออะไรนะคะ
นันฟ้าค่ะ
น่านฟ้า
น่านฟ้า
นันฟ้าขอบคุณมากค่ะ
อ่ะหนูอ่ะคุณแม่ช่วยถือคุณแม่ช่วยถือ
ขอบคุณค่ะ
น่านฟ้าสู้ ระบบไฮดรอลิกรุ่นใหม่
อ้าวเขาแข่งอันนี้ต่อเลยเหรอ
เก่งมาก อันนี้คนสุดท้าย โหแต่คนคนสุดท้ายที่ลุกกันไปเนี่ย
ไปเลย
เออ มือสั่นไม่ใช่อะไรมือสั่น ใช่เมื่อกี้เนี่ยมือสั่นเนอะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เราทำงาน tag team มา สรุปยังไม่ได้กินข้าวเนี่ยเดี๋ยวกินทีเดียว เออ ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้ม ไม่เห็นเราเหมือนกัน อันไหนคือ ไม่เห็น
ดีนะถ้าเขาไม่เห็น
อ่า ไป น่าจะหมดแล้ว แม่ เข้าไม่ได้แต่หาทางได้ลูก
อ่ะ เดี๋ยวไปรอ
กรอบกันแบบ